ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมด้วยนักเรียน โรงเรียนวัดนันทาราม ได้ร่วมใจกันกล่าวคำปฏิญญาโรงเรียนสุจริต เพื่อให้คำมั่นสัญญาในการปฏิบัติตน ตามแนวทางของโรงเรียนสุจริต นำกล่าวคำปฏิญญาโรงเรียนสุจริต โดยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนันทาราม นายจรัส เลพิมาย ขอเรียนเชิญค่ะ ทั้งหมดแถวตรง
คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดนันทาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณี ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนสุจริต ดังนี้ หนึ่ง เราจะร่วมมือการป้องกัน
เราจะร่วมมือกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริต ทุกรูปแบบ สอง เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน สาม เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้ เพื่อดำรงชาติไทย ให้สถิตเสถียร สถาพร ตลอดจิรัฐิติกาล
ทั้งหมดแถวตรง ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนสุจริต ขอเรียนเชิญค่ะ
โครงการโรงเรียนสุจริตของโรงเรียนวัดนันทาราม ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยขอให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการนำคำปฏิญาณไปใช้ เพื่อให้เป็นการปลูกฝังค่านิยม ในการปฏิบัติตน เกิดเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ต่อไป
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นอย่างสูงค่ะ